เซิร์ฟอะไรครับเซิร์ฟนอกครับน้องนัท ที่ไม่ใช่ของ NetEase ที่เข้าไทยอะครับ <coughs> แมวอะไรแมววะ สามสามหนึ่งศูนย์เล่นได้ไหมครับลองไปโพสต์ถามในกลุ่มนะครับน้อง เจ อาร์ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องโทรศัพท์อย่างที่ผมบอกไปเนาะผมเลยไม่กล้าพูดเรื่องนี้เนาะ ตาท้ายตอนไหนฮะ ตานี้นะฮะ <laughs> หยอกหยอกอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง พี่อยู่ชมรมแสงอุตสาหนะครับใช่ครับน้องเอ็นซีนอยู่ชมรมแสงอุตสาเนี่ย นี่อยู่ชมรมมินาโตะด้วยเห็นไหมเนี่ยเป็นหัวคังงี้ด้วย โนเกียฮะโนเกียจะบ้านะฮะ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งเดี๋ยวอีกตาหนึ่งคุณผู้ชมรีบเกินผมยังไม่ไปวันนี้ ด่านนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย สามสามหนึ่งศูนย์มันโนเกียรุ่นปลาหัวหมาเนี่ยครับ <laughs> ปลาหัวหมาเลยเหรอ วิตัวอะไรอะ The Trister อุ้ยจุ๊บซ่อนแอบซ่อนแอบ อุ้ยโอ้โห ซ่อนแอบซ่อนแอบ ซ่อนแอบซ่อนแอบ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ยังไง การซ่อนระดับพระเจ้า ไปนู่นละไปนู่นละ พี่พี่สุริพงศ์เข้าไปเล่นอีกตาหนึ่งได้นะครับตาหน้าตาสุดท้ายพอดี เนียนเกินเขาเรียกว่าเล่นซ่อนแอบกันฮะ <laughs> เราไม่เน้นปะทะเราเน้นแอบ เฮ้ยทำไมใครลากมาเอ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 า เอ้ยเอ้ยไม้พังหมดตีอย่างงี้ มับ อุ้ยจะไปจ้าตกใจหมดเลยโอ้โหตีดังเป้งเลย อุ้ยจะไปเจอนี่หาคีสังเกตหาคีสังเกตดูยูโน่ เอ้ยโอ้โหตีอะไรวะน่ะ มับ มับ เพื่อเราเล่นอะไรกันครับนั่น มันอยากได้บัตร วี ไอ พี เหรอเพื่อนเราอ่ะ มันเล่นอะไรอ่ะเพื่อนเราอ่ะ ผมไม่ควรมาปั่นตรงนี้แล้วล่ะคงต้องไปที่อื่นแล้วล่ะ เพื่อนเรามันหิวแสงเกิน ไปปั่นที่อื่นก็ได้ ผมต้องการคาร์บอยฮะน่าจะยังไม่เข้าด้วยป่ะคาร์บอย พิมพ์แต่แมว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  พี่ stream สี่ชั่วโมงได้ไหมฮะเครื่องจะระเบิดก่อนนะสี่ชั่วโมงฮะไม่ได้ครับผม มีตัวตนอยู่บนโลกปะครับเนี่ยมีครับมีฆาตกรตัวนี้จะ ping ประมาณแปดร้อยฮะอาจจะเป็นแบบนั้นสวัสดีน้องโจครับผมดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรกันครับนั่นตรงนั้นอ่ะ พี่ครับทำไมพี่ต้องแอบครับ เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะฮะเออ งั้นน้องสเตทายเวลาเจอฆาตกรไม่ต้องแอบนะฮะเราวิ่งปะทะเลยวิ่งมาหาเขาเลยนะ โอเคเปล่าตามที่ผมพูด เพื่อนเรามันเอา วี ไอ พี เข้าไปกินเหรอวะนะ มันได้สองคนเลยวะนะ วี ไอ พี นั่นน่ะ ตาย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 ไปอยู่ห้อง วี ไอ พี ต้องสองคน พี่คิดว่าฆาตกรเดอะพิกดีไหมครับจริงๆมันดีทุกตัวถ้ามันเหมาะสมกับเราแล้วเราสามารถดึงความสามารถมันได้เยอะที่สุดเข้าใจความสามารถฆาตกร หรือพูดง่ายๆก็เล่นเป็นเข้าใจทักษะการเล่นนะครับมันดีทุกตัวเลย ถ้าคุณผู้ชมเจอฆาตกรตัวไหนเล่นเป็นอ่ะสู้ยากมากครับไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่ Trapper เลื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเขาเล่นเป็นเขาจะไม่โลกเขาจะไม่นิ่งเอ้ยเขาจะนิ่งไม่อะไรเลยอ่ะ อุ้ยอะไรดังเป้งอ่ะ เมื่อเราตายยังอ่ะ เฮ้ยมึงลงไปทำไมมึงลงไปทำไม มึงลงไปทำไม มันยังไงนะครับเนี่ย <laughs> ซุปเปอร์บอร์ด พอแล้วพอแล้วเคียวเคียวโอนไปแล้ว อ้าวตีไม่โดนเฉย เมื่อกี้โดนติด อ้าวมึงลงไปตอนไหนวะเดี๋ยวไว้ มันไม่อยู่ข้างล่างมาเหรอวะมันยังไงนะครับเนี่ยโอ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่โดน <laughs> มันงงอะไรอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โหเปิดตู้เร็วจังวะ โอ้ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอ้ย มันอะไรกันครับเนี่ยทีมนี้ อ้าวตายแล้ว อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆก็ลอยไปสองคนเลย <laughs> เนี่ยที่อย่างนี้มันเห็นน่ะอุ้ยป่าไม่โดนเลยหาคีสังเกต หาคีสังเกตหาคีสังเกตคล้ายๆกับลูกดำๆนะมันลูกเกต ยังไงยังไง ที่อย่างนี้มันเห็นน่ะที่ไอตัวเมื่อกี้ทำไมไม่เห็น มึงเดินไปไหนเนี่ย เหลือกันอยู่สองคนนะ ตายตายตายตานี้ ปิงสามแสนบอกว่าอย่างนั้นน่ะถ้า NetEase ใน iPhone มาคุณดิวจะเล่นไหมครับเล่นครับพี่สุทธิพงศ์จะไปปั่นเวลของ NetEase เลยครับผม อยู่ห้องวีเหมือนกันไม่เคยอยู่ ผมเล่นบิลลี่เก็บสี่เกือบตลอดครับสุดจัดฆาตกรบอกว่าเกม จี จี ใน NetEase มีกาชาปองด้วยจริงปะเนี่ยน้องมาร์ทเหรอมีกาชาปองเหมือนตอนเหมือนตอนเปิดทดสอบใช่ป่ะ น่าจะเมายากันยุงฮะก็เป็นไปได้ครับน้อง เจ อาร์ มันเดินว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 นบินเหมือนยุงอ่ะ พี่อย่าหนีเขาสิครับเขาก็คนนะฮะอะไรกันครับเนี่ย เพื่อนเราอยากใส่กับฆาตกรจะไม่รอดอยู่แล้วฮะ ไปเล่นกันตรงไหนแล้วนะไอคิวคิวโอ เอ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> อุ้ยเกือบโดน <laughs> เมาป่าข้าวโพดแล้วน่ะ อูป่ามั่วจัดเลย อาการหนักอะฆาตกรเนี่ย ไม่ต้องใช้ไม้แล้วอย่างเงี้ย งงแล้วมันมึนหัวแล้วตอนเนี้ย หาที่สังเกต <laughs> ไม่ได้ไปจะแกล้งนะผมก็เลยไม่ใช้ไม้เลยอยู่กับข้าวไร่ข้าวโพดนี่แหละ <laughs> ไปตีตรงดูแล้วอ่ะ มันเบลอร์แล้วฆาตกรอ่ะมันเมาป่าข้าวโพดแล้ว มันเมาเรียบร้อยตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยมันหลอนแล้ว มันหลอนแล้ว ฆาตกรมันหลอนแล้วมาตีคนเดียวแล้วไม่เกี้ย อ่ะเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เออมันหลอนแล้วฆาตกรนะ <laughs> มันตีตอนที่ผมยังไม่เดินไปถึงเลยยังไม่ได้เจ็ดสิบสองมันก็ตีแล้วมันเริ่มหลอนแล้ว ป่าเมาป่าข้าวโพดเป็นเหตุอ่ะ เอาไฟฉายทุบหัวฮะใจเย็นก่อนพี่แกล้งฆาตกรไม่ได้จะแกล้งมัน มันเมาป่าข้าวโพดเอง ผมก็จะไปจุกแต่ว่า เดี๋ยวมันก็หัวร้อนไปจุกผมก็เลยอยู่ตรงนั้นให้มันตีแต่มันมันมึนน่ะ มันมึนป่าข้าวโพดมันเยอะมันลายตาผมก็เข้าใจอยู่ เฮ้ยไปปั่นไฟต่อก็ได้ มันเมาป่าข้าวโพดคุณผู้ชมก็เห็นอยู่เมื่อกี้มันตีอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นน่ะผมยืนอยู่เฉยๆมันก็ไปตีตรงนู้นตีข้างหลังผมอ่ะ ฆาตกรคนนี้คงคิดว่าใช้ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะ ความเบี้ยวฮะ <laughs> น้องมาสตาฟาขำกันหมดเลยเมาในดงข้าวโพดมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ วัยรุ่นหลบหลังใบไม้ฮะ ฆาตกรกำลังจะอ้วกแตกฮะมันทางไหนวะหัวหมุนติ้วอย่างเงี้ย บอกแล้วอย่ากินข้าวโพดฟาร์มนี้ ตานี้มันโคตรนานเลยคุณผู้ชมนะ ทำไมไม่แหลกแล้วครับมันแหลกเฉพาะตาแรกครับน้องคลิป อ่านชื่อถูกเปล่าถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยน้องอาคมก็ขำ น่าจะร้อนหนักครับผมว่าอาการหนักนะฮะต้องเชิญรับยาช่องสองอะฆาตกรอะ จบตานี้น่าจะเมาอะ ตอนนี้มีแต่ดาวเต็มฟ้าครับผมเวลามึนใช่ไหมไอเนี่ยไล่ข้าวโพดเต็มฟ้าเลยหมุนหมุนหมุนอย่างเงานะตรงไหน ดูจากอาการมันน่าจะอาการหนักนะมันตีมั่วสองสามทีเลยอะทีเดียวมันก็หนักแล้ว ผมยืนอยู่ไกลจากมันเมื่อกี้คุณผู้ชมก็ลองพอสกลับไปดูดิ ลองกอกลับไปดูว่าผมอยู่ไกลจากมันเยอะมากแต่มันก็ไปตีฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้หันหน้ามาเจอกับผมอะสองสามทีวือวือวือน้องผมเอ้า แล้วมันก็ค่อยเดินมาทางผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเมาเมา มันเดินเซแล้วคุณผู้ชมไม่เห็นเหรอตอนที่มันวิ่งตามผมอะฆาตกรปกติก็จะเดินตรงๆมาจะได้ไว้ง่ายมันเดินอย่างเงี้ยปุ๊บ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 อะผมมันมันมันเริ่มเมาแล้ว มันยังไม่ไหวนะฮะ น่าจะยกซดหรือเปล่าคนนี้ เนี่ยปกติฆาตกรก็เดินแบบผมใช่ไหมเนี่ยเดินอย่างนี้ใช่ป่ะเออเดินไปพี่แกฆาตกรคุณผู้ชมเห็นป่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงไร่ข้าวโพดได้ไม่เห็นชัดอ่านี่จำลองเหตุการณ์ตรงเมื่อกี้นะฮะ อ่าอยู่ประมาณตรงนี้ผมอยู่ข้างหน้า คือผมอยู่ข้างหน้ายืนตรงนั้นอะข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยผมยืนตรงนี้นะ แล้วฆาตกรอยู่ตรงนี้ มันต้องหันหน้ามาทางผมแล้วค่อยตีอันเนี้ยพอว่าแต่มันหันมาทางเนี้ยแล้วมันก็ตีตีตีไปสองทีผมก็อ้าว มันยังไงกันครับนั่น แล้วตอนที่ผมแบบเดินเดินเฉยๆแบบไม่ได้เจ็ดสิบสองอะถ้าเดินปกติก็เดินตรงๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ฆาตกรมันเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ย เหมือนมันเมาอ่ะ <laughs> เหมือนมือมันไปแล้วมันหมุนหัวมันหมุนมันก็เดินอย่างเงี้ยผมว่าอ้าวมันเดินอย่างนั้นทำไมวะน่ะ กว่าจะถึงผมไม่เป็นงูมาก่อนเหรอวะน่ะ มันเริ่มเมาแล้วเราเจ็ดเดี๋ยวผมจะไม่เจ็ดสิบสองแล้วนะกับฆาตกรตัวเนี้ยสงสารเขาแล้วฮะ เล่นเสร็จน่าจะกินยาแก้ปวดพาราสองเม็ดอะดูจากทรงละปวดหัวปวดหัวไม่ได้หัวร้อนกับไล่ฆาตกรไม่ได้มึนหัวกับไล่ข้าวโพดด้วยนะฮะหมุนติ้วติ้วติ้วไปลูกข่างเลย เออมันมาอีกแล้ว <laughs> ใจเย็นนะ มันหายมึนหัวยังฆาตกรอ่ะ พี่ต้องเข้าใจว่าการเป็นไอดอลมันต้องแสดงคอนเสิร์ตไม่แปลกที่ฆาตกรจะดูหลอนๆนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยตีโดนแล้วตีโดนแล้วไม่หลอนแล้วนะเราอ่ะ เออเออเออเนี่ยเดินตรงๆยังขอดูดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น หาคีสังเกต ไม่โดนเลยเป็นไงเรา อุ้ยจะจะ นี่ปลาลูกดอกงานวัดปะเนี่ย สามดอกห้าสิบสามดอกร้อยเอากระโดดมาแล้ว ห้ามเจ็ดสิบสองอะฆาตกรตัวนี้เขาจะเมาแล้วอ้วกแตกนะฮะ เขาไม่ไหวแล้ว ห้ามเจ็ดสิบสองเด็ดขาดฆาตกรกระเออใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้เจ็ดสิบสองอย่าเพิ่งเมา น่าจะเมาค้างอาการเมาค้าง นี่แน่เอือ ตายตายเหมือนหัวหัวจะปวดหัวจะปวด หัวจะปวดหัวจะปวด เออเออโดนฟันตรงๆอย่าเจ็ดสิบสองอะเขาฮะเดี๋ยวเขาจะมึนหัวอ้วกแตกคาแมปนะฮะ เออผมว่าคนเล่นน่าจะเวียนหัวด้วยแหละ สงสารเขานะฮะเขากำลังมึนๆอยู่นะฮะเราไปเปิดประตูออกกันดีกว่า เออห้าเจ็ดสิบสอง ฆาตกรไล่ survivor เดี๋ยวเจอ survivor เดินไล่ฆาตกร โอ้ยนายโยอีกแล้ว ตาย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  มันยังเมาอยู่เลยฆาตกรอ่ะมันสางยังเนี่ยห้าเจ็ดสิบสองเดี๋ยวฆาตกรเมา <laughs> เรียบร้อย โยกนิดหน่อยคือมีอาการอ่ะฆาตกรคนเนี้ย อาการน่าเป็นห่วง ผมว่ามันเล่นตานี้ตาสุดท้ายแล้วแหละไอ้ฆาตกรอ่ะ <laughs> มึงเอาอีกแล้วใจเย็นดิ นี่ โอ้ยดังเป้งเลยดังเป้งเลย มันยังเมาอยู่ฆาตกรคนนี้ยังไม่หาย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ไปไปรีบออกเดี๋ยวมันเมาหัว ไปกินยานะพาราแล้วก็นอนเลยนะวันนี้นอนเร็วๆหน่อยแล้วกันนะฆาตกร อาการไม่ค่อยดีนะฮะอาการออกมาถึงในเกมเลยนะฮะ ใจเย็นนะฮะอย่าเพิ่งเดินเซนี่มันพักเกมไปนี่หงายท้องไปแล้วมั้งนะฆาตกรอ่ะ เออใครอยู่บ้านเดียวกับมันก็ระวังมันหัวแตกนะฮะ ไหวปะเนี่ยเราอะ เดินเซแต่ในเกมเลย